ยามาเดวาสัตตมนุสสาเวสุงเทวดาชั้นยามาได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้วก็บรรลือเสียงต่อไป ยามานังเดวานังสัตดังสุตวาตุสิตาเดวาสัตตมนุสสาเวสุงเทวดาชั้นดุสิตได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นยามาแล้วก็บรรลือเสียงต่อไป ตุสิตานังเดวานังสัตดังสุตวานิมมานรตีเดวาสัตตมนุสสาเวสุงเทวดาชั้นนิมมานรดีได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นดุสิตแล้วก็บรรลือเสียงต่อไป นิมมานรตีนังเดวานังสัตดังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเดวาสัตตมนุสสาเวสุงเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ได้ยินเสียงของเทวดาชั้นนิมมานรดีแล้วก็บรรลือเสียงต่อไป ปรนิมมิตวสวัตตีนังเดวานังสัตดังสุตวาพรัมมกายิกาเดวาสัตตมนุสสาเวสุงเทวดาที่นับเนื่องในหมู่พรหมได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัสดีแล้ว ก็บรรลือเสียงต่อไปว่าเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเดเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ นั้นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศให้เป็นไปแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเขตพระนครพาราณสีอันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครใครในโลกจะปฏิวัติไม่ได้อิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวพรัมมโลกาสัตโตอาภุคัจจิ โดยชั่วขณะเดียวนั้นเสียงได้กระชอนขึ้นไป จนถึงพรหมโลกด้วยประการฉะนี้อายัญจะดสาสหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทีทั้งหมื่นโลกธาตุนี้ได้หวั่นไหวสะเทือนสถานอัปปมาโนจะโอลาโร โอภาโสโลเกปาตุลโหสิทั้งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่หาประมาณมิได้ปรากฏขึ้นแล้วในโลกอติกัมเมวเดวานังเดวานุภาวังลวงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลายอาตโคภควาอุดานังอุดาเนสิลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรง อุทานว่าอัญญาสิวัตโพโกนดัญโย อัญญาสิวัตโพโกนดัญโยติท่านผู้เจริญทั้งหลายโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอท่านผู้เจริญทั้งหลายโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนออิติหิดังอายัสสมโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโยตเววนามังอโหสีติ เพราะเหตุนั้นคำว่าอัญญาโกณฑัญญะนี้จึงได้เป็นชื่อของท่านพระโกณฑัญญะ ด้วยประการฉะนี้แล สาธุสาธุสาธุ ถ้าใครมีหนังสือมนต์พิธีเปิดหน้า ชุมนุมเทวดา ของสมุเอี่ยมนี่จะเป็นหน้า51นะ มันจะมีหลายแบบหรือเปล่าบทหนังสือสวดมนต์ หน้า51ท่านที่สวดได้ก็ไปด้วยกันท่านที่สวดไม่ได้ก็คอตามไปแล้วกันเนาะ สราชังสเสนังสพันธุงนรินดัง ปริตานุภาโวสดารัคโตติ ปริตวานาเมตังสเมตาภทันตา อาวิคิตจิตตาปริตังพนันโต สักเกกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตลิเควิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทลวิสเมยขคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ โยจักขุมาโมหมลาปกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังบุตทังวรันตังศิรสะนามามิโลกัสสนาทัจจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพบันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตตุดัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมาคังนิยานิโก ธัมมทรัสสธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานะมามิโมหัปปดาลังอุปสันตดาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพบันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยจะโกจะสวะคาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานะมามิบุตธานุบุตทังสมสีลดิตถิงตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพบันตรายาจวินาสเมนโต สัมบุทเท อัตถวิสัญจะดวะดสัญจะสหัสสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาดะเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาดเว อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสสเกดะสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาดะเรนะนะมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเบ อุปัตดเว อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัมบุทเทนวุตตรสเต อัฏฐจัตตาริสสหัสสเก วีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาดะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเบ อุปัตดเว อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเส สะโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม อุตตมธัมมัสสะสวะคาตัสเสวะเตนิทนโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลดิฏฐิโนนะโม โอมัตตยารัตทัตตรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมการัปภาเวนวิคัตฉันตุอุปัตดวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพตานะโมการัสสเตเชนวิธิหิโหมิเตชะวา เยสันตาสันตจิตตาติสรณสรณะเอตโลกันตะเรวะภุมมาภุมมาจะเดวะคุณคณคหนปยาวตาสัพพกาลังเอเตอายันตุเดวะวรณกมกมเยเมรุราเชวสันโตสันโตสเหตุมุนิวรวจนังโสตุมัคคังสมัคคังสัพเปสุจักกวะเลสุสักขาเดวาจะพระมุโนยังอัมเหหิกตังปุญญังสัพพสัมปัตติสาธกังสัพเบตังอนุโมดิตวะสมัคคาย มาดารหิตาโหนตุอารักขาสุวิเศสโตสาสนาสจโลกัสสวุทิภวตุสัพพดาสาสนัมปิจโลกันจะเดวะรักขันตุสัพพดาสัตทิงโหนตุสุขีสัพเพปริวาเรหิอัตตโนอนิคาสุมนาโหนตุสหสัพเพหิยาติปิยัญจะดวะดสวัสสานิจินตยิงสุสเดวกาจิรัสสังจินตยันตาปิเนวชานิงสุมังคลังจักวาลสหัสเสสุดัสสุเยนะตัตตะกังกาลังโกลาหลังชาตังยาวะพรหมนิเวสนายังโลกนาโทเดเสสิสัพพปาปวินาสนังยังสุตวาสัพพดุเคหิโมจันตาสังขิยานาราเอวมาดิคุโนเปตังมังคลันตัมพนามะเห เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินดิกัสสะอาราเมอัตโขอัญญตราเดวตาอภิกันตายรัตติยาอภิกันตวันนาเกวลกัปปังเชตวนังโอภาเสตวาเยนะภควะเตนุปสังกามิอุปสังกามิตวะภควันตังอภิวาเดตวะเอกมันตังอัฏฐาสิเอกมันตังติตาโกสาเดวตาภควันตังคาทายาอาจภาสิ บหูเดวามนุสสาจะมังคลานิอจินตยุงอากังขมานาโสธานังโปรหิมังคลมุตตมังอาเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเดสวาโสจะปุเบจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังบาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตดารัสสังกโหอนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังดานันจะธัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชชปานาจะสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังการะโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะดัสสนังกาเลนะธัมมัสสากัจฉะเอตัมมังคลมุตตมังตปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานาดัสสนังนิพพานัสสะชิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโรกธรรม จิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเข มังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาดิสานิกัตตวานะสัพปัตตมปราชิตาสัพปัตถโสทิงกัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ